แนวทางการแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญานะครับล่าสุดนี้ก็มีความคืบหน้าจากกองทัพไทยนะครับซึ่งมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการลาดตระเวนและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำหรับผู้ยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียนะครับโดยล่าสุดนี้ก็มียอดผู้อพยพบนบกอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนครับ พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานแถลงข่าวนะครับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการลาดตระเวนและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผู้ยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียหรือว่าศอ.ยฐ โดยมีพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวรรณิชผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเสนาธิการทหารอากาศผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศและพลเอกสุจิตเอี่ยมปีรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรผู้แทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกร่วมแถลงข่าวซึ่งทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับระบุว่าศูนย์ดังกล่าวได้มีการจัดตั้งขึ้นตามความห่วงใยของชาวโรฮิงญาของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยมีการปฏิบัตินั้นจะใช้โครงสร้างของศูนย์บัญชาการทางทหารศูนย์บัญชาการเหล่าทัพให้กองทัพเรือตั้งฐานปฏิบัติการลอยน้ำนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้อำนวยผู้อพยพด้านมนุษยธรรมในทะเลอันดามันทั้งในเรื่องของอาหารน้ำดื่มและการรักษาผู้ป่วยเจ็บให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมสากล นอกจากนี้จะมีการปฏิบัติการลาดตระเวนนะครับทั้งทางน้ำทางอากาศเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้อพยพเดินทางไปยังประเทศที่สามอย่างอินโดนีเซียและมาเลเซียตามความต้องการเบื้องต้นก็มีการกำหนดช่วงเวลาในการปฏิบัติงานไว้สองสัปดาห์
โดยเฉพาะในด้านมนุษยธรรมนะครับของ ผู้โยกย้ายถิ่นฐานเหล่านี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีนโยบายมีคำสั่ง ให้ทางกระทรวงกลาโหมไปดูแลว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สั่งการให้ทางกองทัพไทยนะครับจัดตั้ง ศูนย์อำนวยการลาดตระเวนและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมศูนย์นี้ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมอำนวยการการบัตรการลาดตระเวนและก็การ ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของผู้โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย ครับแล้วก็ในกรณีที่มีการ ร้องขอเข้ามาหรือว่าจะมีการ ดำเนินการของมิตรประเทศในเรื่องนี้เราก็จะมีการควบคุมในการการบัตรของมิตรประเทศด้วยนะครับ
ขณะที่ทางด้านของผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็ได้ระบุว่าการปฏิบัติของกองทัพเรือนั้นจะใช้กำลังจากกองทัพเรือภาคที่สามโดยมีเรือหลวงอ่างทองซึ่งเป็นเรือระบายพลเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจซึ่งขณะนี้ยุทโธปกรณ์เรือแปดลำเฮลิคอปเตอร์สองลำและเครื่องบินสองลำถือว่ามีความเพียงพอสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยการตั้งตัวฐานในครั้งนี้จะอยู่ที่บริเวณหมู่เกาะสมิลันจังหวัดพังงาหรือเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลขณะที่เสนาธิการทหารอากาศก็ได้ระบุนะคะว่าการปฏิบัติของกองทัพอากาศจะมีการจัดอากาศยานออกบินตรวจพื้นที่ทั้งเครื่องบินกริพเพน ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู และ Diamond ดี เอ สี่สอง โดยได้วางแผนการปฏิบัติเอาไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาระนองสตูลและตรังจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันสำหรับยอดผู้อพยพบนบกที่กอรมนดูแลอยู่ขณะนี้ล่าสุดพบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ